สวัสดีครับ ผมกิติวิโรจน์รัตนาภาพิสารนะครับ เป็นหัวหน้าโครงการยกระดับเศรษฐกิจและสังคม รายตำบลแบบบูรณาการนะครับ ของพื้นที่นะครับตำบลตากออกนะครับอำเภอบ้านตากจังหวัดตากนะครับ สิ่งที่ประทับใจแล้วก็ภูมิใจในการทำโครงการนี้นะครับ ก็ได้เข้าไปช่วยเหลือนะครับ เป็นโครงการของกระทรวงอุดมศึกษาวิจัยและนวัตกรรมนะครับ ที่เข้าไปมีทุนสนับสนุนนะครับ ในการที่จะพัฒนาในตำบลตากออก แล้วก็ที่ได้ไปลงทำนะครับ ก็ได้มีการติดต่อกับร่วมมือกับหน่วยงานทั้งหน่วยงานราชการนะครับ หน่วยงานเอกชนนะครับ น้องๆนักศึกษาพื้นที่นะครับในตำบลนะครับ รวมถึงน้องๆนักศึกษาที่จบใหม่นะครับที่อยู่ภายในตำบลรวมถึงประชาชนนะครับ ร่วมกันทำกิจกรรมในโครงการนะครับ เพื่อพัฒนานะครับตำบลให้ดีขึ้น ซึ่งผลตอบรับนะครับก็ได้รับความร่วมมือนะครับ แล้วก็ประสบผลสำเร็จนะครับ ในการที่ชุมชนได้มีส่วนร่วมและส่วนเกี่ยวข้องที่จะพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นครับผมขอบคุณครับ